เอา อ่ะถ่ายแล้ว
เวลา ลมมาแล้วครับ เอามาแล้วครับ
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้
โอ้โห
อู้จรวดล่อนไกลมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องวินวาชาแนลนะคะ เราไม่ได้ทำคลิปกันนานเลย นี่เจอน้องวายุตอนนี้อยู่อนุบาลหนึ่งแล้ว อ้าววันนี้ป๊าป๊าพับจรวดให้นะคะ แล้วมาลองร่อนมาแถวหน้าร้านเราเป็นพื้นที่โล่งนะคะ เหมาะสำหรับ วิ่งเล่นสำหรับเด็กๆนะคะ โอ้โห ตอนนี้ จรวดน้องวายุอยู่บนต้นไม้ โอ้โห ไม่ไม่มันไม่ถึง ไม่อย่าแม่เอาให้ เยอะ โอ้โห ตอนนี้จรวดร่อนดีมากเลยนะคะมันติดอยู่บนต้นไม้ อ่ะเอาไป ไหนขอดูจรวดก่อน โอ้ ต้องไปร่อนตรงนู้นลูก เดี๋ยวมัน
โอ้ขนาดปล่อยเฉยๆมันยังไปเลย
ไปถนน อ่ะเดี๋ยวเราจะไปตั้งหลักร่อนมาตั้งแต่ตรงนู้นนะคะ โอ้ย อ้าวร่อนมาเร็ว โอ้ เป็นจรวดแบบใหม่นะคะนี่ ครับแล้วต้องติดเทปเทปใสด้วย ตอนนี้กล้องจับไม่ทันเลยนะคะนี่ เอาเลย
จะได้แข็งแรงไง
เอาแข่งแข่งกันกับป๊าป๊านับหนึ่งถึงสามแล้วก็ปล่อยพร้อมกันได้ไหม
เอาเดินสองสาม
หนึ่งสองสาม
โอ้โห เดี๋ยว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 โอ้โห
โอ้ย กล้องจับไปทัน หนึ่งสองไป อันไหนลองของป๊าป๊า
โอ้โห
โอ้โห
ลมแรงมาก
เอาของวายุลอง
โอ้โห
โอ้กล้องจับไม่ทันนะคะนี่
โอ้โห อ่าหนึ่งสองสาม ลมมันแรง
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะวันหลังเราจะหาซื้อ ซื้อว่าว
ว่าวดีกว่าเอาว่าวมาวิ่งดีกว่านะ
เอาว่าวมาวิ่งกันดีกว่านะคะ วิ่งว่าว
วิ่งบ้านตาวันที่ยี่สิบสี่ยี่สิบห้านะ โอ้โหโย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 
อ้าวหนึ่งสอง ไป หนึ่งสอง โอ้โหโอ้โห โอ้โห ลมลม ลมแรงนะคะ เพราะว่าน้องวายุอะ ล่อนสวนทางกับลมนะคะลมก็เลยพัดกลับมาทางนี้ ลมแรงมากเลยเอ้าหนึ่งสองโอ้โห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  รอบนี้ไปไกลมากเลยนะคะ
ไปแล้วครับโอ้ยดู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 
โอ้โหอันนี้อันนี้ไม่ใช่เรียกล่อนนะคะเรียกลอยไปตามลม เดี๋ยวของวายุจะไปขึ้น นั่น โอ้โหโอ้โห จรวดลั่นจะไปชนตัวเองเลย แรงเกิน
โอ้
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
โห การหมุนกลับด้วย
หนึ่งสองไป โอ้ คันไหนจะลั่น
<laughs> เป็นบัตรเป็นบัตรอยู่
หนึ่งสอง
อยากจะมีสอง
โอ้วันนี้ท้องฟ้าสีสวยมากเลยวายุดูดิท้องฟ้าเป็นสีฟ้าเลย
เอาแล้วครับ
ไม่มีก้อนเมฆเนี่ย ไปแล้ว อ่ะของน้องวายุบ้าง โอ้ยอ่ะมีเบิ้ลคันที่สองโอ้ย ปิ้วโอ้โหโอ้โหโอ้โห
โอ้ยร้อนดีนะวะ
อ่ะ นี่ของใครคะอยู่บนต้นไม้เนี่ย
โอ้โหโอ้ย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 มาจากไหนนี่มาจากไหน
อุ้ย น้อย ไปไหนแล้วล่ะจรวดนู่นลูก นี่ หาจรวดไม่เจอนะคะตอนนี้ ลงมาแล้วปะของป้าเป้าลงมาแล้ว แต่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 อ่ะเต้นหน่อยเต้นหน่อย
โอ้โห
ไหนล่ะโอ้จะเอาให้ค้างต้นไม้ใช่ไหม
อ่า อันนี้จะขึ้นสูงมากเลยครับ ไปแล้วครับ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 โอ้โห
โอ้ ยจรวดแวบๆนะ
อ่าลองดูนะครับ อ่า
โอ้ ไปแล้วโอ้โหลมแรงลมแรง
โอ้ค้างโอ้โห
ไหนของของป๊าป๊าโอ้โหขึ้นต้นไม้ไปแล้วเอาของวายุตาม วายุต้องโยนสูงๆหน่อย โอ้โหมันกลับตีลังกากลับหลังได้ด้วยนะคะ ของน้องยูอ้าวอายุหนึ่งสองสาม
โอ้โหตีลังกาเลย
จรวดตีลังกาก็มีนะคะ
จะได้ลาเข้าบ้านก่อน
อ้าว อีกรอบหนึ่ง
เอาเนี่ย
หนึ่งสอง
เย้ โอ้ บายบาย
วันนี้น้องวายุสนุกสนานมากเลยนะคะวันนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะวันนี้เป็นหวัดแต่พรุ่งนี้วายุน้องวายุก็จะไปโรงเรียนแล้วนะคะ อ้าวหนึ่งสองสาม
โอ้
วันนี้แดดเริ่มร้อนแล้ว ห้าโมงเช้าพอดีนะคะแต่ว่าเมื่อเช้านี้หนาวมากแล้วก็เลยออกมาตอน สายๆกันกำลังรับแดดอุ่นๆอุ่นจนจะร้อนแล้วนะคะตอนนี้ น้องวายุชอบเล่นจรวดมากเลยนะคะ ป๊าป๊าพาเล่นของเล่นโบราณ
โอ้ตีลังกาเลยนะ โอ้ย เฮ้ย
จรวดพุ่งมาตรงแม่โอ้ยจรวดตีลังกากลับหลังหายไปไหนแล้ว ไหนไหน อะไรหนึ่งรอบ โอ้ลมแรงนะคะ ลมพัดหลุดมือไปเลย
โอ้ย
นั่นน่ะ
มันหมุนกลับมาใหม่นะ ดิฟใช่ไหมจะแบบดิฟเหรอ
วิ่ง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 แล้วก็ลั่นโอ้ โอ้โหจรวดลู่ลม
โอ้ย
อู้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 ไหนล่ะกล้องจับไม่ทัน
ออกกำลังกายสิ
ได้ป๊ามีงานซ่อมแล้วเดี๋ยววันหลังเราจะมา ทำคลิปกันใหม่ นี่แดดเริ่มร้อนแล้วป๊าเข้าไปทำงานต่อ อาป๊าเก็บจรวดเข้าบ้านเรา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
เอาอะไรโยนใส่แม่บ๊ายบายก่อน บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อนเร็วๆ โอ้ไม่ยอมบ๊ายบายเลยนะคะตอนนี้รีบรีบจะไปกินน้ำ
บ๊ายบาย